ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่ถ้าคุณเดินเข้าไปในร้านกาแฟแล้วบังเอิญทำแล็ปท็อปตกพื้น คนที่นั่งโต๊ะข้างๆ อาจจะไม่ได้ช่วยคุณเก็บ แต่เขาจะถามคุณว่า สนใจเรียนวิธีใช้ AI เขียนโปรแกรมแทนการนั่งพิมพ์เองไหม พลิกไปหน้าฟีดโซเชียลมีเดียสิครับ เราเห็นภาพซ้ำๆกันเต็มไปหมด เป็นภาพชายหนุ่มหรือหญิงสาวในชุดดูดี นั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์หลายจอ มีกราฟวิ่งขึ้นลง แล้วบอกกับเราว่า โลกกำลังจะเปลี่ยนไป ถ้าคุณไม่รีบจ่ายเงินตอนนี้ คุณจะกลายเป็นไดโนเสาร์ที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง พฤติกรรมแบบนี้มันน่าสนใจตรงที่ มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่เรื่องเทคโนโลยี แต่มันเป็นสูตรสำเร็จของความกลัวที่ถูกนำมาแปรรูปเป็นสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเท่าที่เคยมีมา คนกลุ่มหนึ่งเริ่มสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นผู้รู้แจ้ง ในสิ่งที่แม้แต่คนสร้างมันขึ้นมาเอง ยังบอกเลยว่ามันยังไม่สมบูรณ์100%สิ่งที่เราเห็นคือการเอาเครื่องมือฟรีๆ หรือเครื่องมือที่ใครก็สมัครใช้งานได้ มาห่อหุ้มด้วยคำศัพท์ยากๆ แล้วแปะป้ายราคาที่สูงลิ่ว ความย้อนแย้งมันอยู่ตรงนี้ครับ ในขณะที่ AI ถูกสร้างมาเพื่อให้ชีวิตเราง่ายขึ้น ลดขั้นตอนการทำงานลง แต่บรรดากูรูทั้งหลายกลับพยายามทำให้มันดูซับซ้อน จนเราเริ่มไม่มั่นใจในสติปัญญาของตัวเอง จนสุดท้ายเราก็ยอมควักเงินจ่าย เพื่อให้ได้ความมั่นใจปลอมๆ กลับมาว่า เรารู้แล้ว ทั้งที่จริงๆ สิ่งที่เราได้มาอาจจะเป็นแค่คู่มือการใช้งานที่หาอ่านได้ฟรีในหน้าช่วยเหลือของเว็บไซต์นั้นๆ ได้ ลองสังเกตดูนะครับว่า ข่าวสารในช่วงปีที่ผ่านมา มักจะเล่นกับความรู้สึกไม่มั่นคงในอาชีพการงาน เราเห็นข่าวบริษัทนั้นเลิกจ้าง บริษัทนี้ลดพนักงาน แล้วเอา AI มาเสียบแทน ข่าวพวกนี้แหละครับ คือปุ๋ยชั้นดีที่ทำให้ธุรกิจขายคอร์สเติบโต มันคือการขายทางรอดในวันที่คนกำลังกลัวจมน้ำ พฤติกรรมของสังคมเราตอนนี้คือการวิ่งเข้าหาเครื่องมือใหม่ๆ โดยที่ยังไม่ได้ตั้งคำถามเลยว่า เราจะเอาไปแก้ปัญหาอะไรจริง ๆ กันแน่ เราแค่ไม่อยากเป็นคนเดียวในออฟฟิศที่คุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง หรือไม่อยากเป็นเจ้าของกิจการที่ถูกคู่แข่งแซงหน้า เพียงเพราะเรายังสั่งงานหุ่นยนต์ไม่เป็น ความน่าขำแห้งของเรื่องนี้คือ หลายคนที่ผันตัวมาเป็นอาจารย์สอน AI เมื่อ 6 เดือนก่อน เขาอาจจะสอนเรื่องคริปโตเคอเรนซีหรือสอนเรื่องการตลาดออนไลน์แบบยิง ad อยู่เลย พอเทรนด์เปลี่ยน ป้ายชื่อหน้าห้องเรียนก็เปลี่ยนตาม แต่เนื้อหาข้างในยังคงวนเวียนอยู่กับการสอนวิธีใช้เครื่องมือเบื้องต้น ที่ใครๆก็หาได้เอง ถ้ามีเวลาลองผิดลองถูกสัก 2 ชั่วโมง การที่คนกลุ่มหนึ่งพยายามทำตัวเป็นทางลัดให้กับคนอื่น มันสะท้อนให้เห็นว่าสังคมเราเสพติดความเร็วมากกว่าความเข้าใจ เราอยากได้ผลลัพธ์ที่สวยหรูภายใน 3 คลิก มากกว่าการมานั่งทำความเข้าใจว่าตรรกะเบื้องหลังมันคืออะไร มีข้อสังเกตหนึ่งที่น่าสนใจคือ ยิ่ง AI ฉลาดขึ้นเท่าไหร่ คอร์สพวกนี้กลับยิ่งผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด มันเหมือนกับว่ายิ่งเครื่องมือมันเข้าถึงง่าย คนยิ่งรู้สึกว่าต้องมีคนมาจูงมือทำ ทั้งที่ในความเป็นจริง AI ถูกออกแบบมาเพื่อให้คุยกับมนุษย์ด้วยภาษาปกติที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่เรากลับโดนล้างสมองว่ามันต้องมีสูตรลับ มีคำสั่งพิเศษที่ถ้าไม่จ่ายเงินเรียน คุณจะไม่มีวันเข้าถึงขุมทรัพย์นั้นเลย นี่คือการสร้างกำแพงล้อมสมบัติที่ไม่ได้เป็นของตัวเอง แล้วเก็บค่าผ่านประตูจากคนที่กำลังตื่นตระหนก ในหลายกรณีเราจะพบว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการเรียนคอร์สเหล่านี้ มักจะเป็นชิ้นงานที่ดูหน้าตาเหมือนๆกันไปหมด รูปภาพที่ gen มาจากคำสั่งเดียวกัน งานเขียนที่มีกลิ่นอายของหุ่นยนต์แบบแยกไม่ออก จนสุดท้ายตลาดก็ล้นไปด้วยขยะดิจิตอลที่ดูสวยงาม แต่ไม่มีจิตวิญญาณ ความน่ากลัวไม่ใช่การที่ AI จะมาแทนคนหรอกครับ แต่คือการที่คนพยายามทำตัวให้เหมือน AI เพราะคิดว่านั่นคือมาตรฐานใหม่ของความสำเร็จที่กูรูเหล่านั้นขีดเส้นไว้ให้ด้วย เรากำลังสูญเสียความแตกต่างในนามของการเพิ่มประสิทธิภาพ ระบบเศรษฐกิจแบบนี้มันขับเคลื่อนด้วยความอิจฉาและความกลัวเป็นหลัก เมื่อเห็นคนอื่นโพสต์รูปสวยๆ หรือบอกว่าทำงานเสร็จภายใน 5 นาทีด้วย AI เราจะรู้สึกทันทีว่าเรากำลังล้าหลัง ทั้งที่งานที่เราทำอยู่บางอย่าง AI อาจจะทำได้ไม่ดีเท่า หรืออาจจะไม่มีความจำเป็นต้องใช้มันเลยด้วยซ้ำ แต่แรงกดดันทางสังคมมันบังคับให้เราต้องเข้าไปอยู่ในวงจรนี้ วงจรที่ต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อตั๋วขึ้นรถไฟขบวนที่คนขับเองก็ยังไม่แน่ใจว่าปลายทางคือที่ไหน แต่เขารู้แน่ ๆ ว่าระหว่างทางเขาได้เงินจากค่าตั๋วไปเท่าไหร่แล้ว สิ่งที่น่าตั้งคำถามคือ หลังจากจบหลักสูตรเหล่านั้นแล้ว มีกี่คนที่สามารถเอาไปปรับใช้จนเกิดมูลค่าจริง ๆ หรือสุดท้ายมันก็แค่ความรู้สึกดีชั่วคราวที่ได้รู้ว่าฉันก็ทำเป็นนะ ก่อนจะพบว่าเทคโนโลยีมันเดินไปไกลกว่าสิ่งที่เรียนมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วซะอีก ความรู้ในยุคนี้มีอายุขัยสั้นลงเรื่อยๆ แต่ราคาคอร์สกลับไม่ได้ลดลงตามอายุของความรู้นั้นเลย มันเป็นธุรกิจที่ตักตวงจากความสดใหม่ของเทรนด์ โดยทิ้งให้คนเรียนแบกรับความเสี่ยงเอาเองว่า สิ่งที่เรียนไปจะหมดอายุเมื่อไหร่ เรากำลังอยู่ในโลกที่การเป็นตัวกลางของความรู้นั้นทำเงินได้มากกว่าการเป็นเจ้าของความรู้จริงๆซะอีก สังคมที่ชื่นชมคนสรุปเนื้อหามากกว่าคนสร้างเนื้อหา และชื่นชมคนที่บอกทางลัด มากกว่าคนเดินจนเจอทางเอง มันทำให้เราเห็นภาพที่น่าหดหู่ใจเวลาที่เห็นคนทำงานฝีมือ หรือคนที่มีทักษะเฉพาะทางจริง ๆ ต้องมานั่งสงสัยในคุณค่าของตัวเอง เพียงเพราะมีคนบอกว่าอัลกอริทึมสามารถก๊อปปี้งานของเขาได้ในเวลาไม่กี่วินาที สุดท้ายแล้ว AI ก็แค่กระจกบานใหญ่ที่ส่องให้เห็นความไม่มั่นใจของมนุษย์ ยิ่งเราประโคมขายคอร์สกันมากเท่าไหร่ มันยิ่งบอกว่าเรากลัวอนาคตมากขนาดไหน เราพยายามหาหลักประกันในโลกที่ไม่มีอะไรรับประกันได้เลย และบรรดากูรูเหล่านั้นก็แค่คนที่เก่งในการผลิตประกันภัยทางใจมาขายในราคาพรีเมียมเท่านั้นเอง
ขอบคุณที่รับฟัง แล้วเจอกันใหม่ในตอนถัดไปครับ